สวัสดีครับ ผมเซลเบนซ์นะครับจากโชว์รูมโตโยต้าเป็นหนึ่งสาขาเยื้องเซฟวันนะครับจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ครับเราก็จะมานำเสนอรถยนต์รุ่นหนึ่งครับเป็นรถยนต์โตโยต้า รีโว่ ดีแคป หรือ สี่ ประตูรุ่นยกสูงรุ่น Prerunner นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอในรุ่นของรุ่น Entry นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเน้นกันหนักๆเลยครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง มีส่วนลดแบบไหนบ้าง ลูกค้า มีอาชีพอะไรบ้างที่สามารถออกรถ สี่ ประตูยกสูงคันนี้ได้นะครับรับรองว่าวันนี้โปรแน่นๆจุกๆเต็มที่แน่นอนนะครับก็วันนี้เรามาดูนะครับเป็นตัวนี้ครับเป็น โตโยต้า รีโว่ ตัวนี้ ตอนนี้นะครับดาวเริ่มต้นเพียงนะครับศูนย์บาทก็คือรับรถเนี่ยไม่ใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวฟรีดาวกันไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นแบบโปรแกรมสบายดี สามารถผ่อนได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยแปดงวด เอาง่ายๆว่าท่านออกรถสี่ประตูเนี่ยสามารถผ่อนแบบสบายๆสบายกระเป๋านะครับไม่หนักจนเกินไป สามารถได้รถที่มีคุณภาพดี มีความสวยงามบึกบึนแล้วก็แล้วก็หน้าเหมือน Rocco สไตล์อเมริกันนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับท่านที่อ่าอยากจะใช้เงินออกรถเพิ่มขึ้นอีกสักเล็กน้อย แล้วก็ผ่อนน้อยลงเนี่ยก็คือ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ย้ำว่า สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ลดราคาเกือบล้านครับ ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วทีนี้ครับ รถคันนี้เนี่ยมีเงื่อนไขยังไงบ้างในการออกรถ ก็คือหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นพนักงานประจำ ข้าราชการนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจ ค้าขาย รับเหมาก่อสร้าง หรืออาชีพใดๆก็แล้วแต่นะครับ ที่มีเอกสารหลักฐานแสดงรายได้นะครับ สามารถออกรถคันนี้ สามารถจับจองรถคันนี้เป็นเจ้าของได้เลยทันทีนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าเป็นหนึ่ง ติดต่อเซลเบนซ์ได้เลยนะครับ โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ รถของเรานะมีให้เลือกทั้งหมดประมาณสี่ สี่สีหลักๆก็คือจะมีสีเทาคันนี้ มีสีขาวครับ มีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ให้ออปชั่นจุกๆไปเลยครับ ตัวนี้มีมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Lamp กันชนหน้าแต่งแบบ Rocco กระจังหน้าดุสไตล์อเมริกันนะครับ แม็ก รมดำปัดเงามาเรียบร้อย ขอบ สิบเจ็ด มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ มาคือเอาง่ายว่าออกรถคันนี้ไปไม่ต้องแต่งอะไรเลย บันไดข้างก็มีครบหมดนะครับ ออปชันไม่ว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay ต่างๆ ระบบ Entertainment Multimedia ต่างๆเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อที่เบนซ์หรือโชว์รูมโตโยต้าเป็นหนึ่งได้เลยนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องมาแจ้งทุกท่านเพียงเท่านี้ มีโปรโมชั่นดีๆ มาแจ้งทุกท่านเพียงเท่านี้ ไว้มีโอกาสหน้านะครับ จะมาแจ้งรุ่นรถที่น่าสนใจ อยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่เสียสละเวลาเข้ามาดู ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ